ผลิตโชคกัลยาณบุตรครับ วันนี้นะครับขออนุญาตนะครับ มากราบขอโทษ คนไทยทุกๆคนเลยนะครับ ที่ทำให้ทุกคน ผิดหวังนะครับ ในตัวของผมเองนะครับ ในตัวของผมเองผมก็รู้สึกผิดหวังในตัวเองเช่นกันเหมือนกันนะครับ แล้วก็รู้สึก เสียใจนะครับ ในการกระทำที่ทำลงไปในวันนั้นนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องราวมากมาย ที่ทุกคนได้ชมคลิปนะครับ จริงๆแล้วผมไม่มีเจตนานะครับ อยากจะทำให้ใครต้อง เอ่อเจ็บตัวหรือว่าอยากจะทำให้ใครเสียใจ เลยครับ แต่ด้วยความที่ผม พลาด ผม ได้มีการ ดื่มเยอะเกินไปนะครับจนผมทำให้ผม ครองสติได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยอาจจะมีอาการ ครองครองสติได้ ไม่เต็มที่แล้วก็เลยจึงเกิดเป็นที่มาของ เอ่อเหตุต่างๆนะครับผมจึงอยากจะมาขอโทษนะครับหลายๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นจริงๆเลยนะครับ ผม ไม่ ไม่คาดคิดเลยนะครับว่า เหตุในวันนั้นจะสามารถเกิด ให้ทุกคนต้องลำบากเพราะผมได้ขนาดนี้นะครับผมต้องขอโทษพี่ที่ขับแท็กซี่นะครับที่ผม ไปทำให้แกหวาดกลัวนะครับ ต้องทำร้ายจิตใจแกทำให้แกหวาดกลัวกับผมนะครับ พี่ที่ขับ รถ กระบะสีขาวนะครับ ที่ทำให้พี่แกต้อง ต้องทรมานกับ กับ การหวาดกลัวกับชื่อของผมเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับที่ผมทำลงไปผมรู้สึกไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะทำนะครับให้ทุกคน เสียเสียกำลังใจแล้วก็ เจ็บเจ็บ หรืออย่างไรก็ตามนะครับ และ อีกเช่นกันนะครับสำหรับพี่คนที่ใส่หมวกกันน็อกที่เราได้มีการต่อสู้กันนะครับ สำหรับผมผมขออนุญาตพูดเลยนะครับว่า ผมก็ต้องขอโทษพี่คนนั้นด้วยนะครับซึ่งเรายังไม่รู้จักกันเลยนะครับแต่ว่าผมอยากจะขอโทษพี่ด้วยนะครับที่ถ้าผมล่วงเกินอะไรพี่ไป ผมก็อยากจะขอกราบขอโทษมาณที่นี้นะครับเพราะผมเองยังไม่เคยรู้จักพี่เลยแล้วก็ ผมก็ได้มา ทำลายร่างกายพี่แล้วนะครับต่างคนต่างมีบาดแผล ซึ่งกันและกันเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ผมก็นำพาให้พี่ต้อง มี มีความเอ่อมีความทุกข์ในชีวิตเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นผมจึงอยากจะขอ ให้ ทุกคนนะครับ ขอ ขอโอกาสให้ผลิตนะครับได้ขอโทษ ให้กับ ให้กับทุกคนได้ให้โอกาสผม ได้ ผมจึงอยากจะให้ทุกคนนะครับให้โอกาสผมนะครับให้ให้ผมได้ ใช้โอกาสในในในวันนี้นะครับได้ขอโทษพี่ๆทุกๆคน นะครับจากใจจริงของผลิตโชคครับ ผลิตโชคไม่มีวันที่จะหนีไปไหนนะครับผลิตโชคอยากจะอยู่ตรงนี้และอยากจะ ไปขอ ไปขอโทษพี่ๆแต่ละคน ให้ดีที่สุดนะครับและผลิตโชคก็จะ ไม่หนีไปไหนครับผลิตโชค จะสัญญาว่าผลิตโชคจะ ไป อยากที่จะไป พบกับพี่ๆทุกคนแล้วไปแสดงความขอโทษจากใจจริง กับพี่ๆทุกคนนะครับ ผลิตสิ่งใดที่ผลิตได้ล่วงเกิน กับทุกๆคนในคืนวันนั้นณถนนที่จราจรณ ที่ ปั๊มน้ำมันหรือณที่ใดก็ตามที่ทำให้ทุกคนไม่สะดวกสบายในการใช้ชีวิตหรือทำให้ทุกคนหวาดกลัว ผมขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับ ซึ่ง บทเรียนเหล่านั้นนะครับที่ผมทำ ก็ผมได้รับใช้ได้รับกรรมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ไม่อยากจะเป็นคนที่ไม่ดีแบบนั้นครับผมขออนุญาตแก้ตัวใหม่ขอให้สังคม ช่วย ยกโทษให้ผมด้วยได้ไหมครับผม รู้สึกผิดมากครับ ผมขอโทษจากใจจริง ด้วยนะครับ ขอโทษ ทุกๆคนนะครับ